ใครรนมาหาที่ตาย กูหิวเลือดมนุษย์ข้าหิวเลือดมนุษย์เหลือเกิน ไม่ได้กินข้าวปลาอาหาร มันหิวแต่เลือดอยากได้กินเลือดสดสด ใคร เอาไว้ตายโอ๊ยอย่าค่ะ ใครเอาไว้ตายว้าย ลูกหมีช่วยด้วยไอ้ได้เด้ ช่วยด้วย โอ้ พันปื้อพันปื้อ ช่วยด้วยช่วยด้วยเหยียบปอเฟือน แกงปอเจ ตายตายขอโทษน้องไม่เจตนาหรอก เดี๋ยวว่าเห็นไหม ไม่เห็นแล้วจะเหยียบถูกได้ไงอ่ะ วันแกล้งแล้วเจียง ขอโทษนะ โต๊ดนะไอ้ เหยียบลงมันลงแนกพอดีเลย เกือบจนชุ่งเลยแล้วก็แล้ว โอ้ย ไอ้ร้อยนี่แกดังเตือนมา พี่สุริยาเป็นผีไปแล้วไง เป็นพี่ยังพอออกมานอกนี้จะเดือดใจใจกับมดอาตันนี่ ไอ้นี่แกตองอาตันอยู่แต่ในถ้ำ พอวิ่งออกมาข้างนอกกับมด เรื่องอาตันทันทีกลับสภาพเหมือนเดิมจำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย โอ้ยกูอยากจะกินเลือดมันจะหนีกูไปไหนฮึบโอ้ยฮะ เอ๊ะ นี่เราออกมาจากถ้ำลูกนี้ได้ยังไงกัน ใช้ความพยายามมาหลายครั้งหลายคราวไม่ได้ผลเลย แต่ตอนนี้ทำไมออกมาได้อย่างง่ายดายฉะนั้นเนี่ย แปลก อะไรนี่ เฮ้ย อย่าทำอะไรลูกช้างเลยจะประคุณลูกช้างกลัวแล้ว อย่าทำอะไรข้าเลย อย่า โอ้ยจะต้องโอ้ไม่เลยอ๋อ โอ้ไม่กล้าแต่มันจะเดินหวานร้อน แล้วไป กระซาวยาวหยอกพี่ทำไมอ่ะ เพราะว่าโย่ไม่ได้ อย่านะอย่าไปเล่นนะ เอ๊ะ นี่ แกเป็นคนเหรอเนี่ย เป็นคนเหรอ คนแล้วทำไมหัวล้านน่ะ ไม่ผม อ๋อไม่มีผมอะไร ทำไมไม่มีผม หัวล้านครับ นี่พูดถึงหัวล้านหัวล้านนุ่มโคหัวล้านน้อย จริง ไอ้นั่น น้องลีลาวดีน้องสาวพี่ใช่ไหมลีลาวดี ค่ะ พี่สุริยา โอ้โห แล้วเธอไปยังไงมายังไงอะน้อง คือน้องได้หนีพ่อแม่แล้วก็ติดตามพี่มาค่ะ สู้สาพยายามช่วยเหลือพี่จนปลอดภัย และบุคคลที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการช่วยเหลือพี่ในครั้งนี้ ก็คือคุณนิพนธ์ไงล่ะ นิพนธ์ไหนอ่ะ นิพนธ์ตำบลทุ่งโพงามค่ะ ก็มาพร้อมในลูกหมีและยอดทองลูกหมีคนนั้นล่ะอ๋อเหรอจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ไหน กำลังต่อสู้อยู่กับขุนพลทรพี อ๋อต่อสู้อยู่กับขุนพลทรพี แย่งอะไรกัน ก็แย่งเสื้อคลุมสิคะ ของดีจากหลวงพ่อนั่นล่ะ เหรอ แล้วตอนนี้กำลังต่อสู้กันอยู่อีกค่ะ ฉันเป็นห่วงนิพนธ์เหลือเกินแล้วตอนนี้ นิพนธ์ก็เป็นคนดีเป็นคนน่ารัก กล้าเสียสละเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวมค่ะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว น้องรักเขามากเลยจ๊ะค่ะ งั้นก็ไปช่วยเหลือกันหน่อยสิ มาดิคะ ไปกันแล้ว อย่างเราตั้งดำ แม่ไปล่วงไม่รู้รอหน้ามาไปได้ นู่นทำไมร้อยอยู่ หาย อยากเลือดแม่ เลือดหมูเว้ยอ๋อ เลือดหมูในยำใช่ใครนะมาถึงนะ ใส่ส้มหนาวให้เปรี้ยวหน่อยน้อยใส่ใครเลยใส่ผงชูรส และแกลมเบียร์อ่ะ แน่นมันชัดตึก ตีนักมันชัดตึก ชัดแม่นว่านะ ชัดชัดแล้วกลัว ไอ้นุ่มไม่เหลาอ๋อ <laughs> ไอ้นี่ย่างกินย่างเรื่องกินมันกูยากทุกที่ผมมึงแรง อมอยู่ปนี้แหละนี่คือ มาที่ว่าเริ่มมันปลำแต่เรื่องอีกินนิ่มเฉือนหน่วยไปเลยอ่ะ เลยปันนี้นั่นเป็นเจ้ามือกูทิ้งแล้วมัน เจ้ามือไปแน่เถียผ้ากูเถียวันเดือนสิบเลย กูมันจะอ่อนเถียเขา ป้ามาแรกปีแล้วอันนี้ว่ามันเป็นเจ้ามือเองปากตู้ปากเริ่มจัดการเองพร้อมหมด มันมาคอยตีร่องตัวได้ข้าวตู้ ใช่ไอ้ก็เลิกตู้กันเลย พอก้าวมาถึงในสนามกว่าป้าคนหนึ่งว่าได้กินดีร่องคนอย่างบาท ใครมันนั่นนะอย่างบาทนี่แหละกักดำปีนี่ กักในปากในเท้า เป้าไม่กินกูเอามาไว้ อย่างใจได้พอที่ เราซื้ออะไรได้กินกันเราซื้อเปรี้ยวนั่นแหละ เปรี้ยวปูนั่นปูเข้ม มันใส่เป้าคนตัวแล้วมาแกล็ดตีตีนตีตีนตีตีนกูพอรุงพอเกือบตายพอดี ไรอ่ะอิ่มแล้วกินน้ำเลย เข้ม มันพอวันเทียงตอนนั้นอย่ามันไม่ผักหนัง ไอ้เดินก็ออก ลากไปแต่แล้วกูไปไหนกันเนี่ยไม่ไปเลย
เราป้ามากินหมีเหมือนเล่นหมา หาย แม่เอ้ยแม่ แม่เอ้ย อันนี้กูออกมาจากเข้านี่เพื่อนนี่หาย แม่แหละ แม่เอ้ยแม่มัดเดียวมัดแรง นี่ จนค่อยอ่ะ จนชื่อค่อยอ่ะ โอ้แม่เอ้ยแม่แหละแม่เอ้ยแม่โอ้ยตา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 ยนึกว่าเคยอ่ะ ไม่รู้ใคร แต่บัวไม่แดงกู เข้าไปอยู่ในนู่นกำลังเล็กอยู่แบบนั้นเลยนะ เท่ง นุ้ยอู้ น้องเอ้ย อีล่วง ยังไม่ตายนะไต่ข้องไต่ร่องมา ไปเบารักรักว่างว่างตายตายเหลี่ยมว่างมากูว่าแล้ว เพื่อก็ไปอยู่กันหน่อย จึงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตกว่าป้า อดข้าวปลาอาหารมันปลำได้กินเลือดกันได้ไม่ไหวพอดี นี่ค่อยยังไงจริงอันนี้เกลือกูเลย ไอ้เกลือกูนั้น นั่นแหละคนที่ช่วยเหลือมึงกัน เชื่อมี่ อยู่กับถามเม็ดดูลูกปลาเม่นอ่อนน่าจะบอกก็จะเอา ร้อยจริงบ่มีขอบใจบ่มีแกช่วยผม ไหวให้ตังแต่ว่ายังไม่ครบ ค่าเท่าไรค่าตังเป้ไม่บาทเดียวอ๋อ ที่อย่างหนังแรงโมกันกันกูเป็นห่วงน้องนี่พ้นใหญ่โตแล้วนู้ไม่รู้เป็นตายไรดีเป็นพรื้นู้ ไปกันได้นะมึงบ่มีนี่พ้นได้มาจ้ะ เดินไปพลางเล้าไปพลาง เราจักชายังไม่ได้ต้องทำงานแข่งกับเวลา ไปกับไปกันนั่นทำน้องลีลาวดี งอเดินเป็นห่วงในพลนิดคนที่น้องรัก พลนะ ไม่เป็นห่วงในพลนี่คนที่น้องรักนี่นะพลนะ เมื่อถ้าสงสักเกิดเสียหายน้องเสียดายนักนะ รีบนำหน้าจักรีไปเนื้อพิสุริยาไปช่วยเหลือเด็กชาวนา ที่วัดชาโยคี รีบไปกันเถอะพี่
ไปกันเถอะน้อง โอกาสที่ทดสอบสลับนิ่ง ในนี้ต้นแนงนิ่งศพเวลานี้สลับนิ่ง ความที่จริงแล้วกูจะกายชีว่ามันเสีย เมื่อกี่ครั้งกูยังทำมันไม่ได้ถ้ามึงตายกูมีหวัง กูทุกข์คุ้มข้างแน่นอน ใจจริงแล้วกูอยากจะฆ่าให้มันรู้แล้วรู้รอดสักที จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวหมดก้างขวางคอไปซะ แต่ถ้าหากว่ากูฆ่ามึงแล้วก็คุณลีลาวดีจะต้องรู้เห็นเป็นใจ เข้าข้างมึง อันตรายจะต้องถึงมือกูแน่ๆในฐานะที่ฆ่าคนตาย
แล้วพี่จะทำยังไงอะพี่ ให้มันสะสมและสะใจกับมันดื้อในครั้งนี้
เอาแต่พอหลาบปราบแต่พอกลัว ให้มันรู้สึกสำนึกตัวว่าการที่มันดื้อผลได้รับการตอบแทนนั้นเป็นยังไง กูจะเอามีดปลายแหลมน่ะแทงลูกตามึงทั้งสองข้างให้มึงหมดโอกาสมองโลกนี้อีกต่อไป กูอิจฉาสายตาของมึงที่มึงมองดูคุณลีลาวดีซึ่งเป็นที่กูรักสุดหัวใจ น้องเมรี
ค่ะ
เอาน้ำมาสาดหน้ามันหน่อยสิจ๊ะ ในเมื่อมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยจะได้แทงตามันจะได้มีรสชาติซะหน่อย แทงลูกตามันทั้งที่มันสลบก็เปรียบเสมือนจูบคนที่กำลังหลับ ไม่มีรสชาติอะไร
งั้นต้องจัดการอย่างนี้เลย
นี่ไอ้คน
นี่แหละ ไป
โอ้ย โอ้ย ทำไม มันเจ็บแสบอย่างนี้ทั่วทั้งหน้าทั้งตา ระบมช้ำบวมไปหมดเลย ตาก็ลืมไม่ออกซะแล้วเรา โอ้ย ไอ้ทรพีมันไปไหนแล้วฮะไอ้หน้าเนื้อใจเสือไอ้คนใจสัตว์ คดในข้องอในกระดูกมึงแน่จริงมึงอย่าหนีสิเว้ย ทำไมไม่ฆ่ากูให้ตายสิล่ะทรมานกูไปถึงไหนไอ้ทรพี่ กูอยู่นี่ไอ้พลฮะโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมึงแทงลูกตากูทำไมทำไมไม่ฆ่ากูสิล่ะฮะแทงกูทำไมนี่นี่โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ย นี่แหละ มึงตายซะได้ก็ดี จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวสักที ไปน้อง โอกาสดีนาทีทองของเราสองคนพี่น้องละ ต่อไปนี้หมดเสี้ยนหนามหมดก้างฝางคอ นะใครไม่มายุ่งการกระทำของเราอีกแล้ว เราจะเดินทางไปยังพืชเขาอาถรรพ์เพื่อไปเอาดาบสายฟ้ากายสิทธิ์ ไปกันเถอะพี่ระวังน้องเอ้ยอย่า นี่เอาไว้ตายเอามีไปไหนโอ้อย่าทำกันเลยอย่าทำกันกลัวแล้วดาบสายฟ้าตายอย่าน้ำแทงพิษ น้ำแทงพิษ ยันเอาขี้ควายเต็มเปรีย ไปไหนแล้ว
พี่ขุน พี่ขุนคะ รอน้องด้วยพี่ขุนไปไหนแล้ว พี่ขุน รอด้วย พี่ขุนคะ ล้อมทำไมเนี่ย ยอมแม่ไป ไปไหนไม่ได้ มาในจังว่าดาวยอมเดือน ทำไมเต้ยอะก็ไม่เอาออก ไทยกับอะไรอะไทยตัวที่ ไทยตัวที่หนึ่ง อะไรอะนึกเอาเองอะ อะไรดาวเริ่มเดือนเตือนหัวใจ ให้คำนึง ให้เราคิดถึงมาความหลังมากล่าวครั้งก่อน ร้อยแล้วพอทวดปลิ้งเนี่ยเรียน พี่มาอ้อนวอนขอความรักจากเธอ ฉันรักเธอและเธอไม่รัก ฉันหรือไร พี่รักเธอตะวัน รักเท่าเด้ รักเท่าตำ หนังเล่นมือตรงนั้น แล้วลอมใสนี่ช้ำ ลอมมีความหมายแหละ
ร้อยเป็นตาเป็นนาย5 บาท
5 บาทไม่เอาต่อย3 บาทก็ไม่เอา ไม่จนเลยเรื่องเงินเรื่องตัง
เดี๋ยวจะไม่ปล่อยนี้
ทำปล่อยทำไม่ รู้ตัวหรือเปล่านะน้อง ว่าพี่แอบหลงรักนะทอง รักน้องเท่ากว่าตะวัน รักเติบโต เฮียนังจักแม่น้ำตั้งห้าอยู่ตาจัดการกันเลยที่เนี่ยจากนี้ก็เอาลูกไปเพื่อ เด็กๆก็มาอยากมันนี่เป็นเดือนนะอ๋อ ตามคนเจ้าคนแค่ได้เนี่ยอายุวัฒนะไอ้แบบนี้ ไม่ได้ทำแล้วจริง อย่านั่งเล่นตาปอจัดการได้
ตายจริงอย่างน้ำมึงลอมกูใส่สักที่นี้ ปล่อยแบบนี้ นะ คม ปล่อยตา
ไปเร่งเลยครับพอ ถ้าพอตกลงแล้วครับร้อยถ้าพอไม่ตกลงกับเราแล้ว
ชามปล่อยเป็นตะปะหือนะชามนะ
ไม่ปล่อยปล่อยทำไม นะไปอยู่กับปีว่าเรา
ไปไหนอ่ะ
ไปอยู่บ้านช่องไป ไปจ้างชวนกาแฟกันช่องคน ฮะ ไปเก็บกาแฟจ้างกัน ลูกปั๊มกันลุยมัด ชวนยาวรีไม่รู้เรื่องที่ปันไร ของใครอ่ะของเต่าแกก็ นึกว่าของตึนมาจากย่อมนะ นายน้อง เมียคนหนึ่งเลี้ยงรอดแหละ อ๋อ มัดเลยนี่พ่อ มัดเลย ไม่รวยเลยมานี่โอ้ย อ๋อ แล้ว หมดอารมณ์เลย ระวังหนังบายนะ หนังควายอยู่ ความรักสมัยนี้ก็ต้องไหวควายคนทุกวันก็อยากคิวคนที่นี่ ไม่ใช่ว่าหนังจากแม่น้ำต่างห้ามันคนโบราณ นี่หนังเกียวอยู่มันแต่เล็กกันทำเลยอ่ะ เสร็จ ของกูทุ่มตังไว้เร็ว ยังใจแข็ง เพื่อนป้าไปทอมปอน เสียใจได้ เป็นจีจังเลยปอ ไม่ได้ตั้งแต่แม่มึงตายแล้วไม่ได้ย้อนโมงลงไหนเคยเลย ซึ่ง ปันนี้ว่าปอปันเพื่อ มาถ้าผมซื้อแต่งจีนแรกน้อยต่อเดียว ฮะ ยับทุนเฉย ซื้อแต่งจีนในจักน้อยต่อเดียว ควัดให้พอร้อนรวนเนี่ยก็ห้างชนเควกก็ มึงกุมให้นะ ร้อยแน่ หรือว่าพอร้อยแน่ ปัญญาทีนี้
พี่พลไปไหนแล้ว เขาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ พี่พล อยู่ข้างถนนนั่นเห็นไหม โอ้ เขาเป็นอะไรไปเนี่ย มองมามองเห็นพี่พลหรือคนตาบอดพี่นะ มองเห็นหน้าพี่พลตอนนี้คนตาบอดนี่แหละ เข้ามากอดพี่ไว้นี่พลหน้าน้องช่วยได้ที่ไหน มาทรพีใจดำจะเกินไปโซกาไลกอดแล้วร้อง น้องน้ำตา นี่พล ฮะ นี่ใครอ่ะ ใครถูกแทงตา ดูน้องลีลาวดีร้องให้สลบไปเลยอ่ะ
นางนี่พ้นแล้ว
ฮึ น้องนี่พ้นปัดเรื่อน ก็ถูกแทงตาไงยอดทองโอ้ มันน่ะแค่เลือดลุย ตายจริง ถูกแทงทั้งสองข้างแล้วนี่ ใช่สิ โอ้ตาบอดกันนั้น แหละไม่เห็น ชาพุโตหรอก ช่วยเรื่องอะไรได้อันนี้ ไอ้แล้วแหล่หน้ากันอยู่แหลกว่านี่ผมมาวันนี้ตาบอดแล้วองพล น้องพลไปกอดน้องสาวผมทำไมอ่ะอ๋อผิดแล้ว
บวชได้อย่างปรีด
ทำเท่าบวชกู ไม่ใช่ผมมึงถือบวชให้คนนี้ยากูมึงถือ
ลองมาก็น้องเจ้าเปื่อน ดอก
เออ
มาแล้วเพื่อนนะ บาดใจเขาเลย แม่เนี่ย คนดวงดี พอเช็ดเรียบร้อยเดินมาจาก เสียอย่างนะพอแต่งชิ้นนวล ไอ้เราแต่งชิ้นค่อยไม่จอรู้ตังไอ้ยำมันก็กินหมดตังนวล <laughs> กินแต่กินกูที่พออย่าตั้งไว้เดียวไว้แล้ว เหตุแม่มยืนน้ำกูที่หัน เสียเวิร์บหมดเลย
ลีลาวดี
ค่ะ
ลุกขึ้นเถอะ ถึงเธอจะร้องห่มร้องไห้ยังไงนิพนธ์เขา ไม่หายจากการเจ็บปวด ทางที่ดีเราคิดแก้ไขเหตุการณ์กันดีกว่านะ ลุกขึ้นแล้วก็ไปหาน้ำหาท่าที่สะอาด หาผ้าที่สะอาดชุบน้ำแล้วก็บิดให้เกือบแห้ง แล้วจะได้เช็ดป้ายเลือดให้กับเขา หลังจากนั้นก็ได้ ไปซื้ออยู่ซื้อยาแก้ปวดไม้ก็ทานเข้าไปเป็นการปฐมพยาบาลขั้นแรก หลังจากนั้น วันพรุ่งนี้เราจะพาเขาเข้าไปในเมือง จะพาไปโรงพยาบาล ร้องห่มร้องไห้ไงเขาก็ไม่หายหรอกจัดการสิ
ค่ะ พล เดี๋ยวฉันจะจัดการไปหาน้ำอะไรมาให้ พลจ๋าเจ็บมากเลยค่ะ
โอ้ย ลีลาวดีใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
พวกคุณมากันแล้ว
มากันแล้ว
เป็นไงบ้างพวกเรา
ปลอดภัยทุกคนน่ะ
ดาบล่ะ
ก็ได้มาแล้ว
โอ้ย
ว่าแต่คุณสิคะ คุณเจ็บมากไหม
ไม่ต้องพูดเลยครับ เจ็บมันจะขาดใจเลยจริงๆ ใจมันดำอำมหิตเหลือเกินไอ้ทรพี ถ้ามันฆ่ามันก็สิ้นเรื่องสิ้นราวใช่นี่มันทรมานเหลือเกิน โอ้ย ต่อไปนี้ผมหมดโอกาสที่จะมองโลกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกนิพนธ์ ทนหน่อยนะ แพทย์ในสมัยนี้เขาเจริญก้าวหน้า แล้วก็วันพรุ่งนี้จะนำคุณไปโรงพยาบาล จัดการไปหาลูกตาปลอมมาใส่เข้า นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนิพนธ์ใจเย็นๆเข้าไว้เถอะ
ลีลาวดี
ค่ะ
พาเขาไปนอนพักผ่อนบนกุฏิทางโน้นไปจะน้องไป กุฏิทางนี้พวกเราอยู่กัน นะมักจะมีเสียงทะลึ่งปึงปัง นะเสียงรำคาญ คนกำลังเจ็บปวดอยู่ พาเขาไปทางโน้น ไปสิ
ค่ะ นิพนธ์
โอ้ย
ลุกขึ้นเถอะค่ะเอากอดคอฉันเข้าไว้ เอากอดได้แข็งนะกอดได้แน่น
โอ้ย พาฉันไปไหนล่ะ
ก็พาไปหาสถานที่สงบหน่อย นะ เดี๋ยวฉันจะจัดการปฐมพยาบาลให้คุณ ทนหน่อยนะพลนะเดินมา อ่ะ เดินมา ขึ้นไปบนกุฏิทางโน้น
ยอดทองครับ จัดการไปซื้อยาแก้ปวดหน้าวัดหน่อยไป ยาแก้ปวดใช่ครับครับเรียบร้อย ดาบอยู่ที่ใครอ่ะ
ไอ้ต้องเนี่ยวาย
งั้นเหรอ
ครับ
เนี่ยครับได้มาเลย พ่อ5 บาท พ่อบาทก็มีแต่ว่าได้มือเดียว อะไร นี่มันอายิโนโมโตะอ๋อนั่นนะ
มันก็ใช่ชื่อยาแก้ปวดฉันน่ะพุ่งสู่รถมา ได้เหลืองที่ไงทองอันได้อง
ได้มาแล้วครับ <laughs> เอาไปให้น้องนิพนธ์ทางนู้นไปครับครับ เรียบร้อยพาไปให้แล้ว ดาบอยู่ที่ใครอ่ะ หืม ดาบอยู่ที่ใคร ไม่ใครจะไม่ตอบมั่ง ว่าดาบอยู่ที่ใคร บอกผมจะไปเลยเดี๋ยว
ไอ้ต้องมันหลันขวัญไปสู้เร็ว แต่ทุกเป่าหม้อมอยู่เสียกูเลย
ไม่กำลังขี้ควายแล้วพามาตั้งลืมไป เนี่ยครับ เอาละผมจะเป็นผู้เก็บรักษาดาบนะฮะ ไว้วันพรุ่งนี้ น้องลีลาวดีจะเป็นผู้จูงน้องนิพนธ์ให้น้องนิพนธ์เป็นผู้ถือดาบสายฟ้า นะเดินนำขบวนเข้าไปในเมืองศรีพิรม เพื่อนำดาบเล่มนี้ขึ้นทูลถวายต่อเสด็จพ่อ ทีนี้พวกเราน่ะ มีการสนุกรื่นเริงกันบ้าง จะได้มีกลองยงกลองยาวอะไรเนี่ยนะมันแห่เป็นขบวนเข้าไปในราชวังเลย อ่ะนานุกตายลง กลองยาวกับนะใช่ <laughs> กูรำก้นเผื่อนกว่าว่ารำหน้าเลยละ ชื่อแปลงกันทักลูก ใช่ท่านี่ ดำโมดำไรท่าก็ชิบะไหวพวง เหมือนรำหน้าเลยแล้วก็ไปมวนมันมวนไปแล้ว ทีนี้ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ ผมขอขอบใจพวกเราทุกคน ที่อุตส่าห์เสียสละ แรงงานแล้วก็เสียสละงานทางบ้าน ที่มาร่วมมือร่วมใจกัน ทำงานยังความสำเร็จให้กับพวกเรา ดาบสายฟ้าเป็นของพวกเรา แต่เป็นที่น่าเสียดายนิดเดียวคือน้องนิพนธ์จะต้องเป็นคนพิการตลอดชีวิต นะ แต่ถึงเป็นคนพิการตลอดชีวิตแต่ความดีความชอบไม่ได้ไปไหน เงินทองจะต้องมีใช้จ่าย ทรัพย์สมบัติมีเยอะแยะไม่ต้องห่วงผมจะรายงานเรื่องนี้เด็จพ่อทรงทราบ และคืนนี้เราต้องพักผ่อนกันที่นี่ เพราะเวลามันจวบจะเที่ยงคืนแล้ว ไว้วันพรุ่งนี้พวกเราจะได้เดินทางนำดาบสายฟ้าขึ้นเฝ้า เพราะฉะนั้นคืนนี้ผมไม่มีอะไรตอบแทนบุญคุณ ในฐานะที่พวกเรานำมาอุตสาห์เสียสละ แม้กระทั่งชีวิตพวกเราก็สละกันได้ ไม่ได้คิดเสียดงเสียดายอะไรกัน ผมมีเงินติดตัวอยู่แค่500 บาท จะมอบให้กับยอดทอง นะแบ่งปันให้พวกเราเท่าๆกัน ใครจะไปสนุกที่ไหนก็เปิดโอกาสให้ไปสนุกยาวกันไปเลย นะ จะไปดื่มจะไปทำอะไรเนี่ยไปได้เรียบร้อยผมยอมอนุญาตแต่ข้อสำคัญ อย่าไปเมาแล้วก็อาละวาดสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ในฐานะเราเป็นคนมาจากเมืองกรุงเมืองหลวง เดี๋ยวก็จะนินทาตามหลังไป ขับกลับไปบ้านอยู่แล้ว เอาไปเลย500 บาท แบ่งกันเท่ากัน ฮะเรียบร้อย